ถึงแล้วครับเชียงใหม่ เดี๋ยววันนี้เราไปทำบุญที่วัดหลวงขุนวินกันนะครับ นี่เดี๋ยวแวะเติมพลังท้องกันก่อน เราต้องไปแวะไหนนะ
ไปแวะแมคโครหางดง
ซื้อของก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่วัดเขา ต้องการเป็นพวก เอ่อ ที่เป็นน้ำปานะใช่ไหม เจลลี่ไลท์อะไรเงี้ย
อาหารของที่เอาไปทำน้ำปานะ
อืม
มีเจลลี่ไลท์ธัญพืช นมข้นคาร์เนชั่น โยเกิร์ต แล้วก็ผงช็อกโกแลต
อืม
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ซื้อโยเกิร์ตเนาะ เพราะว่ามันจะเก็บได้ไม่นาน
อืม จริงๆพวกข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มอะไรเขาก็มีแหละ รับ รับเอ่อ
อืม
ถวายสังฆทานได้เหมือนกัน แต่ว่าเต็มวัดแล้ว
แต่ว่า ใช่ก็อันที่ท่านจะฉันทุกวันเนาะ
เขาบอกว่า อืมอืม
ได้ใช้แน่ๆค่ะฉัน
ใช่ป่ะ
อืมใช่
นี่มันหน้าเลยนะ
อืม แต่หน้าเราไปรถตู้ใช่ไหม เป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นเร้าใจเส้นทางทางนี้หมดแล้วเป็นพื้นดินแล้วเนี่ย
อ่ะ ของจริงละ ดินบ้างปูนบ้างกรุบกรุบ
เออช่วงล่างจะพังนี่ขนาด นี่ขนาดเป็นเส้นทางที่เดี๋ยว ต้องไปต่อรถของชาวบ้านอีกจุดหนึ่งนะเนี่ยแต่เส้นนี้คือขับขึ้นไปก่อนได้ถึงครึ่งทางแล้วเดี๋ยวไปแถวแถวโรง โรงเรียนบ้านห้วยหยวก จะมีจุดสำหรับต่อรถเป็นศูนย์ท่องเที่ยวของชุมชน
อ่า
เพื่อต่อรถไปวัดหลวงขุนวิน ซึ่งเส้นทางหลังจากนั้นน่าจะน่าจะโหดกว่านี้ต้องต้องโฟร์วิวไม่ก็เป็นรถคันแบบยกสูงคันใหญ่ๆถึงจะขับได้
อือฮึ
รถเก๋งอย่างนี้ก็ที่เช่ามาก็ไม่น่าขึ้นไปได้นะ
ใช่
หรือขึ้นไปได้ก็ไม่รับประกันเรื่องของ ความเสียหายต่อช่วงล่าง เดี๋ยวไปไปไปตรงนู้นเลยดีกว่า
โอเคครับ ไปค่ะ นี่คืออีกประมาณสองกิโลจุดบริการนักท่องเที่ยวยังไม่ถึงวัดนะคะ เรากำลังไป
ทางดินแล้ว โอ้โหยาวไปพูด
โชคดีที่ ฝนไม่ ตกเนาะ
อืมฝนตกนี่อาจจะแย่
ก็น่าจะหนักพอสมควร
นี่อะไรนะนิสสันนาวเบล่า
นิสสันอัลเมร่า
โอ้โห ทำไมเราไม่เฝ้าเช่าฟอร์จูเนอร์
ฉันน่าสิคะ
โอ้อ่ะ สู้สู้
สู้
นี่หนักของที่ซื้อมาจากแมคโครด้วยนะที่จะไปถวายอยู่ห่ลังรถ
เออใช
ไป เป็นการรับส่งวัดหลวงนี่ ไป ไปทางนี้ วัดไปทางนี้นะ
อืม
อืม อืม
กล้องถ่ายแบบเห็นคอนโซลหน้ารถน้ำมันครึ่งหนึ่ง
อืม
ตลอดเวลาก็โยกจัด
ซูมก็ได้นะจริงซูมซูมเข้าไปถ่ายนิดนึงก็ได้นะ มันจะได้ไม่ติดไง
มันก็ติดคอนโซลมันสะท้อนกับกระจกไหม คันนี้หรือเปล่านะ
ไม่ใช่ไม่น่าใช่คันนี้นะ แต่ทางนี้หรือเปล่านะ
ทางนี้หรือเปล่านะ
ใช่ปะเนี่ยมันมันมันไปไกลนะ
โอ้ย
อืม น้องไก่ น้องปุ้งเลย ไปยังไปยัง
น้องเขาเอาตัวรอดได้ นี่นี่อัดเป็นวิดีโอไว้นะ
นี่เขาเขียนป้าย สูง
รึบ นี่นะคะ
แค่ทางขึ้นไปนี่ยังอันตรายเลย ไปทางขวา
อันตรายห้ามขับขึ้นดอย แค่ขับขึ้นศูนย์บริการฉันก็ว่า ชันแล้วจ้ะ
ตัวนะครับ เราจอดรถแล้วครับนี่เราเราขึ้นรถคันนี้ ทั้งทั้งลานจอดมีเราคันเดียวน่าจะวันจันทร์หรือวันหยุดแหละ น่าจะวันจันทร์ นี่เดี๋ยวทางขึ้นขึ้นไปทางนี้ เทียนด้วยป่ะเทียนถวายที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อเหรอ เกณฑ์หนูให้ถ่าย
หาย แต่ว่าฉันถามหามือถือฉันไม่ไหน อยู่กับซ้ายป่ะ
อยู่
ยังอ๋อเดี๋ยว อ๋อเขาก็ยิงให้ปีนไป
อ๋อ
ไม่ให้ปีน
โอเค
ยกสูง ขึ้นรถแล้วนะครับ เออ อยู่กับ อลิตาดิออราเคิล นี่คือของที่เรา เตรียมมานะครับ ก็จะไปถ่ายข้างบนถวายสังฆทานด้านบน นะครับแล้วก็จะมีปัจจัยส่วนหนึ่งเนาะเดี๋ยวเตรียมไว้แต่ไม่มีใส่ไม่ได้ใส่ซองไว้เลย
ยังไม่ได้ใส่ซองแต่ของข้างบนแล้วกัน
ได้ได้
มาแบบปุบปับมาก
<laughs> ไว้น้องน้องไว้บาย
มีสาวสวยขายดอกไม้อยู่ข้างล่าง
ไป อีกจากนี้อีกห้ากิโลเมตรโอ้ นี่แค่เริ่มต้นไม่ถึงร้อยเมตรยังขย่มขนาดนี้เลย
เลยไม่ได้อะไรจะ
หาที่ยึดเอาไว้ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูทาง <laughs> ยิ้มก่อน
ยิ้มหวาน
โอ้ดูทางสิครับ
แบบ
นี่ไปไม่รอด ถอยตั้งหลักใหม่ อ๋อมีรถสวนมา โอ้รถสวนมานะครับต้องถอย ต้องถอย อ๋อโบกให้สวนทาง อยากเห็นเห็นท่าเขามาก
Three point contact ไง
ดูท่า ลูกค้าแต่ละคน
มันไม่ง่ายเลยค่ะคุณพี่
เพื่อความหวังตัวแทนของหมู่บ้าน
ตัวแทนหมู่บ้าน
มีผู้ร่วมทำบุญกี่คนนะ
เพื่อนร่วมทำบุญมา สี่สิบสี่ครอบครัว
สี่สี่ครอบครัวอ่ะครับสู้ครับครับ
รวมเราก็สี่สิบห้านะสี่สิบห้าครอบครัว
ดูจิครับ น่าจะนั่งอยู่รถประมาณสักสามกิโลนะแต่ใช้สามกิโลเนี่ยใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีได้นะเนี่ยด้วยสภาพแบบเนี้ย <laughs> เหลือสองกิโลเมตรครับสู้ๆครับผม สู้ สู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวไป
ถึงแล้ว ถึงวัดแล้วนะครับเวลา ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ พอถึงวัดแล้วฝนเริ่มตกเลยนะครับ แต่อากาศเย็นๆชื้นๆนะ กำลังดีไม่ร้อนนะครับ เรามาวันจันทร์นั่นแหละไม่ค่อยมีคนแล้วในวัดนะเออแล้ว เมื่อกี้เห็นในร้านก็มีแค่เรารถเราคันเดียว ไปเดี๋ยวเราขนของลงไป ถวายสังฆทานให้กับที่วัดก่อนเนาะ ถึงนะครับ
แม่ช่วยอยู่ไหนอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม
ไม่รู้แม่ถึง กลับแล้วนะครับ
อ๋อเมื่อกี้พี่นั่งอยู่ข้างบนนู้น รอฝนซาใช่ไหมคะ
ไปไม่ได้ครับมาถึง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ โอ้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับท่านผู้ชม พอพ้นเขตวัดเมื่อกี้ครับ จากฝนตกก็คือเป็นแดดออกครับฟ้าสว่าง
ค่ะ
โอเค
แบบ
อะไร จะพูดว่าอะไร
จากแรงอธิษฐาน
อ๋อเขาอธิษฐานว่า ขอให้เที่ยววัดแบบอะไรนะ ให้วัด คือมาช่วงที่วัดที่สวยที่สุด เออ ก็คือวัดตอนที่ฝนตกนั่นแหละ เออ มันจะมันจะชุ่มฉ่ำ ใบไม้ก็จะเขียวๆ แล้วก็จะไม่ร้อน เป็นวัดที่เหมาะกับการ คือถ้าสายแบบปฏิบัติธรรมที่นี่ มาปฏิบัติธรรมได้นะครับ หรือศีลแปดอะไรเงี้ยได้นะ ท่องเที่ยว อ่า มาดู วัดสวยๆ โบสถ์สวยๆ เมื่อกี้นะโบสถ์พระนอน โบสถ์พระยืนที่สวยมากนะครับ สถาปัตยกรรมสวยงามมาก แล้ววัดก็อายุเก่าแก่ เจ็ดร้อยกว่าปีนะครับที่นี่ แนะนำเลยครับ แต่มายากลำบากนิดนึงครับ ต้องมาด้วยใจ ดูดู
โยก
ดูจากการโยกของรถ ครับ ถึงแล้วรถเลย อ่า
เอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ ต้องบอกว่า เราขึ้นไปเราก็ได้ถวายปัจจัยนะคะ เป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ ของจากแมคโครทั้งหมดซื้อไปประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะคะ ก็ วัดก็กำลังมีมีการซ่อมแซมระบบสื่อสารในวัด แล้วก็พวกสายเสาสัญญาณต่างๆเนาะ ก็น่าจะได้ปัจจัยเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ทำนุบำรุงวัดนะคะ แล้วก็ วัดค่อนข้างสวยงาม แล้วก็พลังดีมากเนาะ อืม ก็เอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ
ครับ สาธุครับ อนุโมทนาสาธุทุกท่านทุกท่านครับผม มีคำเตือนครับ ถ้าใครจะมานี่ อ่า กินอาหารอิ่มๆนี่ย่อยก่อน เออ ย่อยก่อน หรือไม่ก็ ท้องว่างดีที่สุดครับ ไม่งั้นคือมันตีออกมาหมดฮะเมื่อกี้ <laughs> บ๊ายบาย